โอเคครับ ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนชาว Free Fire ครั้งครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการ เอ้ย วันนี้ผมก็จะมานี่เขาเรียกว่าไงสุ่ม skin ปืนใหม่ครับผมนะ ไอปืน MP40 โฮลาแกรมนั่นเองครับผมนะว่าจะหมดทั้งหมดเท่าไหร่ จะเหมาหรือจะแบบเกลือครับผมนะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ผมมีเพชร สามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้า diamond นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสุ่มนะเขาบอกครั้งแรกสิบครั้งเนี่ยบวกหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบห้าเองอ่ะลองสุ่มดูฮะจะเป็นไงเอาติ๊กถูกเอาเอาติ๊กไม่ต้องบอกเอออะไรไม่ต้องบอกอีกโอเคไปครับไปเลยฮะ ดูฮะ ไม่มาครับผมนะแต่เสียงปืนตรงนี้ค่อนข้างที่จะดังรบกวนผมมากนะครั้งต่อไปนี่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะหมุนทางซ้ายฟรีหรือเปล่าไม่ฟรีนะครับผมจะลดราคาหรือเจ็ดนะลองทางซ้ายดูอ๋อเหมือนครั้งแรกครับผมเหมือนครั้งแรกจะลดราคาใช่ไหมโอเคครับผมแต่ปืนเสียงปืนมันค่อนข้างที่จะดังในระดับหนึ่งนะแต่ผมจะหรี่เสียงปืนลงนิดนึงนะฮะโอเคแต่ตอนที่เราสุ่มเนี่ยเพราะปืนมันจะกระพริบกระพริบตลอดเวลาเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองถือไว้อ่ะลองผมลองถือไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะอ่ะตัวละครผมอ่ะผมจะลองสุ่มนะ อ่ะครั้งที่สอง มันก็ยังเปลี่ยนหน้าเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผม นะก็อย่างเท่าที่เห็นนะครับผมนะเห็นไหมว่าตอนนี้ไอ้ไอ้แรกเปลี่ยนเนี่ยเป็นสี่สิบสองเนี่ยเมื่อกี้ผมกดไปครั้งที่สองแล้วใช่ไหมอ่ะ อ่ะทุกคนดูมันจะมีปืนอยู่ด้วยครับปืนเนี่ยจะอยู่ที่แรกอยู่ที่หนึ่งร้อยครับผมนะเพราะว่ามันมีโอกาสออกด้วยใช่ไหม มา ทุกคนเดี๋ยวเผื่อผมลองกดดูนะฮะ กดเมื่อกี้กดไปลองดูนะสิบห้าเอาใหม่นะสิบห้าเอาแบบหมุนครั้งเดียวนะหมุนครั้งเดียวสิบห้า สิบครั้งจะได้สิบเอ็ดนะครับผมอ่ะหมุนครั้งเดียวไปเลยดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เกือบ คนครับโอ้โห ผมไม่เคยกดโดนเครื่องหมายบวก โอ้ เสียงค่อนข้างที่จะดังในระดับหนึ่งนะต้องถือไว้ก่อนนะโอเคร้อยห้าสิบไปเลยฮะ ได้ไอวอลเฉยครับไอวอลซ้ำด้วย ไปต่อครับ โอ้เสียงมันดังเนาะไอเสียงตึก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  เกลือฮะ ครั้งฮะ เกลือฮะไม่ออกฮะ อย่างที่เห็นครับผมนะปืนไม่ออกครับผมนะต้องแลกเอาเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลองแลกกันดูนะฮะ ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ไหมตอนแรก โอเคครับได้ปืนมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปคำนวณกันว่าเราเสียทั้งหมด เราเสียทั้งหมดกี่ diamond ครับเดี๋ยวต้องเปิดแอปเครื่องคิดเลขก่อนเนาะโอเคเปิดแอปเครื่องคิดเลขแล้วไปฮะไปดูกันฮะ เดี๋ยวผมขอดูกันนะ ออกก่อน โอ้โหเสียงมันดังมากเลยทุกคนมา เราจะเอาปืนใหม่ขึ้นมาถือเลย นะเพราะว่ามันหมดเพราะว่ามันเวลามันหมดไงผมเพิ่งมาถ่ายคลิปเองโอเค คือดูความสามารถปืนนี่เหมือนจะบวกอาลั่น ลั่นหนึ่งจอกอหนึ่งใช่ไหมจะเห็นเวลสุดน่าจะลั่นเท่าไหร่นะจำไม่ผิดอ่าขอดูก่อน เวลสุด แต่ไหนตั้งแต่สี่หรือเปล่าอ่าตั้งแต่สี่นะครับผมอัตราการยิงจะเป็นสองฮะเจาะเกาะหนึ่งนะฮะเคลื่อนที่ช้าลงเนาะแล้วก็ความสามารถพิเศษจะอยู่ที่หกนะครับผมนะเมื่อพีเหลือน้อยจะแรงขึ้นนะฮะเมื่อแบบเลือดเหลือน้อยใช่ไหมแบบเลือดศัตรูเหลือน้อยมันจะเพิ่ม damage ขึ้นนิดนึงฮะน่าจะประมาณหนึ่งนะครับผมเท่าที่ผมคำนวณเนาะก็ถ้าอัพอีกก็อีกนานครับผมนะเดี๋ยวเราจะคำนวณนะฮะตอนที่เราได้ปืนมาก่อนนะเมื่อกี้มีเท่าไหร่สามหมื่นนะฮะสองสามห้าลบด้วยสามสี่สามแปดแปดนะครับผมผมเสียไปทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะ diamond ใช่ไหม ค่อนข้างที่จะถูกนะ เออใช่ไหมผมคำนวณผิดป่ะ สามห้าสอง สามห้าลบสามสี่สามแปดแปดนะครับผมได้แปดร้อยสี่สิบเจ็ดก็คือเสียไม่ถึงพันนะผมแปดร้อยสี่สิบเจ็ดแต่ตอนอัพนี่สิครับมันจะเสียเท่าไหร่ฮะใช่ไหมเพราะว่าเหมือนตอนอัพเนี่ย มันจะมีอ่ากล่องใช่ไหมนี่ใช่ป่ะเป็นกล่อง ถ้าเราซื้อเลยเนี่ย ด้วยราคา มันมีลดเยอะกว่านี้ไหม อืมแต่ต้องแบบซื้อเยอะๆใช่ไหมถึงจะลดราคาเยอะ มันมีที่แรกไหม แลกไอเนี่ยโทเค็น เอฟ เอฟ มันมีไหมอ่าขอขอดูก่อนนะ น่าจะมีนะครับผมนี่ฮะลดหกร้อยเลยฮะแต่อยู่ที่หกสิบ โอ้ค่อนข้างที่จะแพงนะลดหกร้อย มีไหม บัตรลดที่อื่นไม่มีนะฮะ เท่าที่ผมสังเกตเนาะ และการที่เราจะได้คูปองมาแล้วก็ต้องไปสุ่มตู้เกลือก่อนเนาะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ ไปลองอัพดูเนาะ เดี๋ยวผมไปหาวิธีได้บัตรเกลือก่อน โอเคมาทุกคนผมหาบัตรเกลือไม่ได้บัตรไอ้แรกไอ้ที่ลดราคาไม่ได้มาเดี๋ยวผมจะลองซื้อเลยกันเนาะ อ่าผมมีสูงสุดชุดได้อ่าเขาบอกว่าใช้เป็นพันห้านะผมต้องพันห้านะ นี่ใช่ไหมพันห้า ประมาณสามสิบกล่องนะครับผมจะลดราคาสองร้อย สองร้อย สองร้อยสิบต้องสามสิบกล่องนะอ่าลองทดสอบดู ปึ๊บ เมื่อกี้พันเท่าไหร่นะ ทุกคนเมื่อกี้พันเท่าไหร่ พันสามใช่ไหมพันสาม เพราะว่าอันนี้อันละสิบคูณสามสิบมันจะประมาณ สิบคูณสามสิบ อุ้ยมันอันอันละหนึ่งป่ะ เมื่อกี้มันอันละมันอันละตกอันละสิบใช่ไหมอันละสิบ ถ้าสมมติเราใช้ สิบ คูณ คูณเท่าไหร่ พันสามนี่คุ้มไหม สิบ สิบคูณพันสามใช่เหรอพันสามเหรอไม่ใช่คูณพันสามดิมันอันละสิบ อ่ะลองคำนวณนะสิบ คูณร้อยหกสิบสามเออนี่ประมาณ พันหก diamond นะครับผมนะถือว่าค่อนข้างที่คุ้มนะอะไรเมื่อกี้ขึ้นมา โอเคมาเราจะซื้อเหมือนเดิมนะอ่ะ คือว่าคุ้มไหม ถ้าเราซื้อเหรียญปกติราคาเท่าไหร่สามสิบอันนะผมลองซื้อเหรียญปกติที่สามสิบอัน เอ้ยเดี๋ยวก่อน เหรียญสามสิบอันนะฮะเหรียญสามสิบอันจะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่ดูก่อน สามสิบอันจะอยู่ที่สามร้อยนะครับผมนะ สามร้อยนะแต่เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่เราได้หลักร้อยเลยนะใช่ไหมร้อยหกสามป่ะ ผมได้แค่เก้าเก้าอันนะครับถ้าซื้อจากตรงนี้นะ ได้แค่เก้าเก้าอันนะฮะ สิบอันอยู่ที่สามร้อยเราซื้อผ่านนี่น่าจะเยอะกว่าใช่ไหมเพราะว่ามันมีโอกาสสุ่มนะฮะถ้าเราได้ห้าสิบนี่คือขาดทุนนะฮะถ้าได้เป็นเหรียญแบบเหรียญสิบนี่ได้คุ้มนะฮะใช่ไหมสุ่มได้คุ้มเพราะว่ากล่องละห้าสิบนะครับผมอ่ะกล่องมันห้าสิบผมก็ซื้อแบบสามสิบไปเลยสามสิบกล่องกล่องละห้าสิบ กล่องละห้าสิบก็พันห้า แล้วถ้าใช้นี้ลดเหลือสองร้อยห้าสิบอ่ะผมจะลองเปิดนะถ้าได้มากกว่าคำนวณแล้วได้เหรียญมากกว่า พันสอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะครับจะได้เยอะกว่าโอเคมาเปิดเลย ปึ๊บ อ่ะอันนี้ได้เยอะกว่านะครับอ่ะได้เป็นเท่าไหร่ร้อยสี่สิบหกคูณสิบอ่ะเห็นไหมได้เยอะกว่าถือว่าคุ้มมาเปิดแบบกล่องคุ้มกว่าเนาะ โอเค มันมีส่วนลดไหม อ่ะเรายังมีส่วนลดอยู่นะครับผม งั้นเราซื้อทีละสามสิบกล่องพอใช่ไหม อ่าเราเอาแค่ลดขั้นต่ำพอโอเคเปิดเลย ไป อุ้ยคุ้มอยู่คุ้มอยู่ มีคูปองอีกไหม คูปองไม่มีแล้วนะครับผมนะเอาคูปองหมดเนาะโอเคปะไปอัพปืนกันดีกว่าครับได้ขั้นเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นพอครับผมนะต้องไปหาตัวเกลือครับ จะได้ประหยัดเพชรเนาะก็นี่ขั้นหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับขั้นสองก็เป็นอย่างนี้นะมีเอฟเฟกต์สังหารขั้นสองยังมีเอฟเฟกต์สังหารเฉยๆนะอ่ะอัพเลยฮะ อ่าครับผมมาสวยค่อนข้างสวยนะฮะเริ่มสวยต่อไปฮะหกสิบเองฮะจะได้จำนวนสังหารตรงนี้นะฮะแล้วก็โมเดลใหม่นะฮะนี่ต่างจากเก่าไงอ๋อมีมีหางฮะมีหางมีปีกข้างบนมีออร่าขึ้นมาโอเคอัพเลย มาอันนี้ก็จะเป็นอัปเกรดสถานะนะครับคือความแรงปืนนะฮะ ขึ้นไม่ใช่ความแรงปืนจากจากเดิมนะครับจะอยู่ที่เจาะเกาะหนึ่งนะฮะเอ้ยเจาะไม่ใช่เจาะเกาะหนึ่งอัตราลั่นหนึ่งครับเจาะเกาะหนึ่งนะฮะพออัปเกรดปุ๊บเนี่ยจะได้เป็นอัตราลั่นสองครับผมมา อ่าจะได้เหมือนเอฟเฟกต์ใช่ไหมเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แบบปะทะไปแสงมีแสงมีแสงแต่ยังเสียงยังไม่มีนะต้องอัพขึ้นอีกฮะ อ่าอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ยิงนะครับแล้วก็ร่องรอยกระสุนแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารนะครับผมแต่ว่าใช้ค่อนข้างเยอะ อ่าประมาณร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ diamond ใช่ไหมสิบเจ็ดอันนะฮะจะขึ้นขั้นนี้นะ ขั้นหกก็จะมีปลดล็อก ability จริงๆอยากปลดล็อกถึงขั้นหกนะ ได้เพราะว่าขั้นหกจะมี ability พิเศษนะผมนะส่วนเรื่องท่าทางฮะท่าทางใหม่จะอยู่ที่เจ็ด ส่วนแปดนี่จะเป็นชักกระสุนแล้วก็เสียงพิเศษแล้วก็นัดสุดท้ายนะฮะ อ่า จะอยู่ตรงนี้หมดเลยเนาะ โอเคครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมรอผมมีบัตรเกลือ บัตรเกลือแลกแลกคูปองผมก็จะไปอัปเกรดต่อกันเนาะก็เพื่อนๆก็ลองไป สุ่มนะครับผมสุ่มแล้วลองอัปเกรดดูครับผมนะก็สำหรับวันนี้ฮะต้องคงต้องขอตัวทุกคนไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคไปแล้วครับผมจุ๊บๆนะสวัสดีครับ